ตลก ลูกกบสิมานครครับ
ที่ริมถนน มีคนคนหนึ่งผมกำลัง รีบบึงกลับบ้าน เพราะผมออกมา หางาน ชีวิตสมสารไอ้น้อย มันถึงเวลา กลับไปหาแม่กาหลงป่า นี้แม่คงจะคอย
จะกลับบ้านไงน้อย
นั่นแหละสิฝันไม่ค่อยดีอ่ะเพื่อน
มึง นี่ออกมาแป๊บเดียวจะกลับแล้ว
ร้องหน่อย
ฮะ
ร้องก่อนหน่อย
โอ้ฝนฟ้าเจ้าข้าเอ๋ย ท่านยาพึ่งตก กันลงมาเลย ประเดี๋ยวลิเกเขาจะบ่น
จ้ะ
ถ้าฝนหยุดตกเจ้าภาพบอกฉัน จะมาให้รางวัลแก้บน ขอบคุณทางเจ้าภาพด้วย
ครับผม
ขอบคุณพี่น้อง ฝนตกก็ไม่หนีไปไหน
แน่นอน
นี่ลิเกดีหรือแกไม่มีรถกลับกัน
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ ท่านผู้ชมที่นั่งในศาลาด้วยนะครับ เหมือนมารอใส่ดอกไม้จันทร์ไง ขอบคุณครับเอากูเดินมาทำไมวะเนี่ย
ขอบคุณครับพี่กบรับรางวัลด้วยนะครับ
ผมด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทับหน้าครับผม
ขอบคุณครับ
คุณอย่างสูงครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวไปเอารางวัลกับหลวงพ่อก่อน
สนิทกับหลวงพ่อเหรอ
สนิทกัน
ขอบคุณนะครับฝากดาวตลกลูกกบสิมาครด้วยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าพอดีก็เพิ่งออกจากวรต้อมานะครับ
ยังไม่ออกกำลังทำเรื่องอยู่
อ้าว
โอ้โหแม่งเอ้ยไม่ให้ความร่วมมือกูเลยวะ แม่งเวลาคนอื่นออกตั้งใจจะติดกันแท้
ผมติดให้ผมติดให้
ไอ้หนูติดให้พี่หน่อย
ได้ครับเอามา
ครับผมนี่รางวัลจากตอ
ต่อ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 ที่แปลว่า TikTok
ต้นตาลเนี่ยไป แม่คืนตาลขายได้
อ๋อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับใครจะให้ลูกกบให้วันนี้เลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะอยู่ไม่ถึงแล้ว
ขอบคุณ อ้าว ไม่พูดงั้นเหรอ
พรุ่งนี้ไปเล่นที่อื่นไง
ออกไปเล่นที่อื่น
ให้ที่นี่ได้เลย
มีงานไงพวกเนี้ย
มีครับ
เล่นไหน
เล่นลพบุรี
ขาดโจ๊กไหมล่ะ ขาดโจ๊กไหม
เออก็ดีนะผมอยากจะได้พี่ไปเล่นอยู่พอดีเลยแต่มีสัญญาข้อเดียว
จริงอะ ทำไม
ถ้าอยากไปมีสัญญาแค่ข้อเดียว
สัญญาอะไร
พูดผ่านไลฟ์สดไปเลยว่าวรโต้ฉันลาออกเอา กล้องพี่บาย Channel ซูมมาเลยครับตอนนี้10,000 กว่าคน
ซูมา
เออ
วอลโต้
เออ
ฉันลาออก
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปสมัครใหม่ ที่หายออกไม่ได้ดอก
ทำไม
โทรตามกูยิกยิกยิก ไม่ใช่เลนดีนะ
เป็นไง
กูเป็นหนี้เขา
ลิเกอะไรยิ่งเล่นยิ่งเป็นหนี้
โอ้ชีวิตกูสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ
เอ้า
เลนดีๆเด้อ
นี่
เจ้าภาพเพ่งเล็งอยู่ไม่
พี่กบ
เจ้าภาพใจดีนะแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวหาลิเกน้อยไปหน่อย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหงานตั้ง100 วันหาลิเกคืนเดียว
ไม่ใช่นี่มันงานครบรอบ100 วันไม่ใช่งาน 100 วัน
อ๋อ เอาเหรอ
เออ
ไม่รู้นะเสีย
<laughs> แม่คนนี้วะเนี่ย
แม่คนนี้
ที่เล่าให้ฟังเนี่ยว่าก่อนออกมาเนี่ย
ใช่
ว่าเขาไปเข้าฝันน่ะ
เข้าฝันเมื่อคืนเนี่ยก่อนจะมาเล่นแม่ไปเข้าฝัน
เออ
บอกไอ้กบใช่ไหมลูก
เออ
พรุ่งนี้ไปเล่นงานแม่
อืม
ไอ้หนูไปเล่นแล้วบอกลูกหลานแม่นะ
เออ
บอกให้รางวัลไอ้หนูเยอะๆถ้าให้มากแม่ก็เกิดไวลูกอย่างสมมติ ให้100เนี่ยอีก3 ปีแม่จะเกิด
เออ
500เนี่ยอีก2 ปีแม่จะเกิด
อืม
แต่ถ้า1,000แม่เกิดพรุ่งนี้เลย โอ้โห ขอบคุณเนี่ยรางวัลจาก FC
ขอบคุณครับผมขอบคุณรางวัลจาก FC แล้วครับ
นะฮะขอบคุณครับและ อันนี้ของ FC เลย
ของคนของเน็ตแล้วก็พี่สาวพี่อุ้ยนะครับแล้วก็พี่น้ำทับหน้าด้วยนะครับขอบคุณ
ครับผม ไอ้ที่ได้เนี่ยของ FC
ครับผม
แล้วเจ้าภาพให้อะไรเราหรือยังวะเนี่ย เขาบอกเจ้าภาพใจดีนะ
ตั้งแต่ออกมายังไม่รู้ว่าเจ้าภาพคนไหนรู้ไหมเนี่ย
เขาใจดีเสียดายอย่างเดียว
เป็นไง
ใจแกเย็นไปหน่อย <laughs> เย็นจนพะโล้เป็นไข่หมดแล้วนะ คนไหนเจ้าภาพเนี่ย ไหนอ่ะ ว่า
พูดอย่างนี้เขาไม่กล้ายกมือแล้วคนไหนเจ้าภาพ
ไม่กล้าเรากลัวเสียเงินเลยเสีย บอกแม่ครัวด้วยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เอาพะโล้ไปอุ่นให้เราด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
เริ่มจะเป็นวุ้นแล้วครับ อีที่แรกครึ่งหม้อครึ่งหม้อ
เออ ครึ่งหม้อ
ตอนนี้เต็มแล้ว
เต็มแล้วคือ
ไม่รู้ใครกินแล้วลืมปิดฝาน้ำฝนตกใส่เต็มไปหมด ไข่ล้นหม้อเลยครับคุณแม่
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องกับข้าวเนี่ยบอกเขาก่อนว่ากับข้าวอร่อย
อร่อย
เออ
อร่อยแบบโคราชน่ะอร่อยเหลือหลาย อร่อยเหลือหลาย อร่อยแต่มันเหลือหลาย ทำมาเยอะแซ่ อร่อยครับโดยเฉพาะไข่พะโล้สุดยอดเลยโอ้โหผมเอาช้อนตักโอ้โหบีไป
เป็นยังไง
เอาช้อนเนี่ยหักเลยหักเลย ต้มนานไข่แข็งเปรี้ยวแล้ว จิ้มแล้วจิ้มอีกแม่งไข่กระเด็นไปนู่นเลย
แกงกะทิ
แกงกะทิสุดยอดครับตอนนี้กะทิท่านกำลังจับตัว
ข้างๆ
แม่เดือดพุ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 ด อีที่แรกนึกว่าเอาไปอุ่นมาให้
เออ
ปูดเสีย
มีน้ำพริกมาด้วยไม่ใช่เหรอ
น้ำพริกอร่อยครับรสชาติดีมากเลยจะเผ็ดก็ไม่เผ็ด จะเค็มก็ไม่เค็ม จะหวานก็ไม่หวาน จังลังจังลัง สงสัยแม่ครัวเป็นโรคไตวะ แกรักษาสุขภาพ
ครับผม
กูบอกแล้วอย่าเอาอสมมาทำกับข้าว
ทำไมอ่ะ
แกไม่กินเค็ม เป็นโรคไต พอยังเนี่ยเขาจะเกลียดกูทั้งงานเลยนะเนี่ย
เขาพอจากกันเขาต้มมาให้เดี๋ยวรอกิน
โอเค ขอบคุณพี่ไมค์ Channel นะครับไลฟ์สด
ขอบคุณครับ
ซูมผมนิด ซูมผมเยอะๆแล้วครับแม่ผมดูอยู่
แม่ดูอยู่ทางบ้านเหรอ
แม่ดูอยู่แม่ตาบอด
แล้วแม่ผมจะดูได้ยังไง
ดูทางหูไง
แล้วเขาจะดูได้ไงเป็นพี่อ่ะ
เอ้าเขาจำเสียงกูได้
จำเสียงได้
มึงไม่ต้องมาเถียงแล้วแม่ลูกกันเขาจำกันได้
อ่ะบอกแม่นะแม่หนูออกทีวีแล้ว
แม่ครับหนูออกทีวีแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูออกโทรทัศน์ ออกตู้เย็นแม่มด้วย
ไปออกตู้เย็นได้ยังไงแล้ว
โอ้เมื่อวานกูยังโผล่ในหม้อหุงข้าวเลย โอเคชอบแล้วตกลงหาไหมเนี่ยพวกเนี้ย
โอเค ต่อ
<laughs> ว่างว่ะ
ว่าเปล่า
ว่างเลย
ไปไหมล่ะ
หาไหมแล้ว
ว่าต้อจ่ายเท่าไหร่
2,000
2,000ผมให้พี่แน่
เท่าไหร่
1,200
ไอ้หานาไปนั่นแหละ <laughs> ไอ้ชิบหายราคาสลับกันไงวะน่ะ
กูจะกลับไปหาแม่
ไปเถอะไปหาแม่งสิ
เมื่อคืนฝันไม่ค่อยดีฝันว่าแม่มายืนอยู่ตรงปลายเตียง แล้วแม่บอกว่าไอ้น้อยรีบกลับบ้านมาหาแม่ใจคอไม่ค่อยดีว่ะ
กูก็ใจไม่ดีเมื่อคืนแม่มาเข้าฝัน
ว่าไง
แม่เอาตูดชะโงกหน้าต่าง ไม่รู้ป่านนี้แม่กูจะตกบ้านตายไปแล้วมั้ง
งั้นกลับไปดูแม่เหมือนกัน
ไป
โลกเจริญเจริญจำต้องเนินตามกฎจะคดเคี้ยวเลี้ยวลดแต่กำหนดวาสนา
โอ้โหลูกกบลำครับ นี่เป็นลิเกนักลำนะ โอ้โห
โอเค ผมร้องพี่ลำ
โอ้โหดูโยกนะ ดูโยกระวังไส้เลื่อนนะ
โลกเจริญเจริญจำต้องเดินตามกฎจะคดเคี้ยวเลี้ยว
โอ้โหนู่นน่ะ
ง่วงวะ
ลดแต่กำหนดวาสนาประชานโชคในโลกมายาสุดแต่กรรมนำมา ชีวิตนา ไม่แน่นอน
คุณแม่ดูลิเกยิ้มนะครับยิ้ม
ฮะแน่
ดูลิเกมันกุ้มใจไงไม่รู้
อาทิตย์ขึ้นกลางวันพระจันทร์ขึ้นกลางคืนไม่มีใครอาจฝืนกฎเกณฑ์ได้ต่างคนต่างจิตต่างชีวิตจิตใจเส้นทางสายไป หรือก็ต่างกัน
ขอบพระคุณพี่น้องที่เป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานการแสดงของลูกหลานศรรักเพชรวิเชียรจากเมืองยะโมโคราช พบบทบาทการแสดงนะครับจากผู้แสดงมากมาย
ด้วยพี่
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ตอนนี้กำนันสดจับตัวแม่ไปพี่
กำนันสดจับตัวแม่ไป
ไปช่วยแม่นะพี่นะ
งั้นเจ้าไปกับพี่ไปบ้านกำนันสดกับพี่เลยไปเลยกบ
จับ
เมื่อรู้ข่าวว่าแม่โดนจับตัวครับเจ้าน้อยจึงเร่งเพื่อจะไปช่วยแม่ โอ้พาคนตาบอดมาส่ง
อีหลงเอ้ยมึงไม่ได้กูแล้วมึงแย่
ถ้าฉันไม่ได้พี่
พอแล้วพอแล้วปล่อยลงปล่อยลงตรงนี้แหละ
ฉันแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรอยู่กูมึงไม่มีคำว่าลำบาก เฮ้ย เนี่ยข้างหน้าก็ถึงบ้านมึงแล้ว
เออ
แล้วมึงให้กูพามาบ้านทำไมอะ
พามาหาลูกฉันมีลูก
มีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
อ้าวอีหลงมึงหลอกกูแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูนึกว่ามึงยังซิงอยู่เนี่ย
โถพี่
ฮะ
อย่างนี้นี่แหละประสบการณ์เยอะ พี่ไม่ต้องสอนฉันแล้วเดี๋ยวฉันสอนพี่เอง
แน่ๆแล้วลูกมึงเป็นยังไงวะมีกี่ลูก
ฉันมีสองลูก
เออ
ลูกคนโตน่ะผู้ชายส่วนลูกคนเล็กน่ะผู้หญิง
เออ อ๋อมีสองคน
ใช่
เดี๋ยวมึงบอกรูปพรรณสันฐานลูกมึงที่เผื่อกูจะเห็น
ไอคนเล็กน่ะมันก็ตัวกระป๋อมกระป๋อมน่ารักน่ารักอะเนาะตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนไอคนโตนะผู้ชายตัวมันจะแบบตุ้มตาตุ้มตุ้ยหน่อย
เออ อ่ะฮะ
ตัวมันจะแบบว่าอวบๆหน่อยไม่สูงมากไม่สูงมากปานกลางปานกลาง
อ๋อ
จะเตี้ยก็ไม่เตี้ยจะสูงก็ไม่สูง ใช่ตัว
เอ๊ะนี่คนหรือซองยาทันใจวะเนี่ย
ซองยาทันใจ มันจะพูดหาอะไรมันก็พูดไอ้กบไอ้ชิบหายคนหาอะไรมันซองยาทำใจ
มันบอกจะเตี้ยไม่เตี้ยจะสูงไม่สูง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับยาทันใจ
เอ้ามึงไม่เคยเห็นซองยาทันใจไง
เคย ก็มันเกี่ยวอะไรกับเตี้ยสูง
ไม่รู้กูพูดไปก่อน
พี่
อะไร
คือว่าถ้าให้ฉันบอกไปอ่ะพี่คงจะไปรู้จักลูกฉันหรอกฉันน่ะจำเสียงลูกฉันได้
จริงเหรอ
แม่ครับ
ลอง
เฮ้ย
แม่ครับ
เดี๋ยวลองเฮ้ยมีอยู่คนหนึ่งพูดไอ้หนุ่มเนี่ยมึงลองพูดอีกทีนึงดิ
แม่ครับ
พูดอีกทีนึง
แม่
อีกทีนึง อ่าง
โอ้นั่นควายที่บ้านจะเลี้ยงไว้เอง
ควายอะไรคน
เอาเหรอ
ลูกชื่ออะไรนะลูกเธอผู้ชาย
ชื่อบุญน้อย ลองให้มันร้องแอบรักเธอมาเดี๋ยวฉันจำได้เลย
นี่
ใช่
เอ้ยเราลิเกลงเดียวกันช่วยๆกัน
เออ
เออ ไม่เหมือนไอ้สองคนนู้น
ฉัน เออ
ไม่ช่วยมันเคืองไงให้เราไปถ่ายเอ็มวีเช้ามันเคืองเราไง
เออ
เฮ้ยไอ้นม ไอ้พวกหนูอะ ไหนหนูลองร้องเพลงที่ดังที่สุดในตอนนี้เพลงแอบรักร้องได้ไหม
อะไรเพลงแอบร้อง
แอบรัก
แอบรัก
ถึงว่าพักนี้กูแอบฟังตลอด
เดี๋ยวลองร้องให้พี่ฟังดิ
แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขา
นี่
ได้แค่เนี้ย
โอ้ยกบ
เนี่ยกูดู 10 รอบเลยนะ
เพลงดังมึงร้องได้แค่นี้
ไอ้เพลงอะดังเพราะนะ ไม่ชอบคนร้อง
คนร้องมีสองคนคนไหนพูดดี
ไม่ ไอ้คนร้องเนื้อดิกูไม่ชอบคนแรป
เป็นไงอะ
กบ
ดู
กบ
แล้วไม่ถูกตา
กบ
อะ ไม่รวยที่บ้านจน
เฮ้ย
ครับ
หลุบหลังไอ้หนู
ครับ
มึงชื่ออะไรวะ
ผมชื่อน้อยครับ
ชื่อน้อยน้องสาวมึงชื่ออะไร
ทับทิมครับ
แล้วแม่มึงอะ
แม่ผมชื่อกาหลงครับ
แม่มึงชื่อกาหลง
ครับ
ไอ้หนุ่มตอนเนี้ยแม่มึงอยู่กับกูเฮ้ยเจอลูกเธอแล้วบุญน้อย
แม่ แม่
แม่
แม่แม่
เออ
แอบรักเธอมาตล้อดแต่เธอไปกอดกับใครเขาฉันตามติดเธอมันเหงาไม่รู้จะเอาอย่างไง
โอ
แต่มันก็เหมือนจะดีเพราะว่าบางทีมันมีใจ
เออเยอะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ใยดี
ก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้เกิดมาเลิศรู้ชายเจ้าชู้หรือว่าฉันมันจนไม่สนใจมันบอกมาสิเธอจ้าเธอปรารถนาในสิ่งใดเงินทองมากมายไม่มีให้เธอหรอกน้องแต่คบกันไปนานๆพี่รับประกันว่ามีทองจะแลกทั้งหมดที่มีจะพี่ทั้งหมดหัวใจรักแต่เธอนั้นช่วยได้ลานทุกคืนทุกวันจนฉันตาย
ก็มือพี่ลันไปเองโอ
เฮ้ย
้ เอ
เอ้ย
ก็มือพี่ลันไปเอง
ลันพ่อใช่
เออ
ไม่ใช่เพลงกูกูไม่มีเนื้อนี้
เอาไม่ใช่มือลั่นเหรอ
มือลั่นหาอะไร
มือลั่นไปกดฟัง
ฝากด้วยนะแม่ขออนุญาตหน้าพื้นที่นะครับฝากด้วยนะครับเพลงนี้นะครับ
ครับผม ฝากด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็2 วันจะ200,000 วิวแล้วฝากด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
ครับครับ
แล้วก็
ปีที่แล้วผม
อันนี้เซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยวจะทำซิงเกิลใหม่ให้พี่กบนะครับ
ครับผม
บอกชื่อเพลงไว้ก่อนนะครับ ออกจากวอลต้อมารอบ้านบารมี เร็วๆนี้พบกันอย่างแน่นอนครับ โอเคโอเค
กูเริ่มคิดแล้วล่ะ
<laughs>
ไอ้ที่นี่รางวัลดก
แม่
มันน้อยลูกโถลูกแม่
โอ้โห ไอ้น้อย มึงนี่บาปกรรมไปกอดหมอทำขวัญนาคทำไม
หมอทำขวัญหาอะไรลิเก
แม่ใส่ชุดขาว
อ๋อเหรอ
แม่เกิดอะไรขึ้น ทำไมตาแม่เป็นแบบนี้
น้อย คนที่มันทำแม่ ไอ้กำนันสด กำนันสดมันใจร้าย แม่ติดหนี้มันไว้มันพาแม่ไปเป็นคนใช้ที่บ้าน
จ้ะแม่
โดนลูกสาวมัน ลูกสาวมันชื่อว่าคุณดูสมศรี ลูกชายมันชื่อว่าสมศักดิ์ ไอ้กำนันสดมันทำแม่มามันเอาน้ำกรดราดตาแม่มาลูก
มันเอาน้ำกรดสาดตาแม่ ทับทิมพาแม่กลับบ้านไปทางนี้พี่จัดการเอง
จ๋าพี่ ไม่น้อยน้อย
แม่กลับบ้านนะแม่นะ
น้อยจะไปไหน
เดี๋ยวน้อยจะไปบ้านกับนางสดเองแม่
ไม่ ไม่น้อยมันอันตรายมากเลยน้อย
เดี๋ยวน้อยไปเองแม่
ระวังตัวด้วยนะพี่น้อย
เชื่อ
แม่จ๋าระวังนะแม่
อย่ามาจับกูคนดัง
ไอ้คนใจดำมึงไม่ธรรมดา มาสร้างปัญหาดวงตาแม่กู ใจชั่วช้าต้องพาใจดู ไม่มึงก็กูอย่าอยู่เป็นคน สุดทุเรศเหมือนเศษเดนชน กูจะไม่ทนมึงมาตอกย้ำ คนใจสัตว์ปับจงไปรับเวรกรรม หยุดการกระทำที่ทำหยาบโลนไปกับกู
เออ
ด้วยความ